นะครับสนเรือสังคม ที่ได้มีความอย่างที่ผ่านๆมา สามถึงห้า กิโลก็ออกนอกประเทศได้เหมือนกัน อันนี้ สิบ กิโล ทั้งหลาย อย่างเคสที่แล้วที่เรา เจอนั่นก็เป็นเคสใหม่ที่มี
การเคลื่อนไหว บริเวณพื้นที่โดยรอบครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับแต่ไม่พบการเคลื่อนไหวนะครับ
เดี๋ยวครับจะขึ้นนะครับ ขออนุญาตครับ
โอเคไหมครับ นะ ไม่ต้องถึงขั้นนั่นก็ได้ แล้วมันตึบ
ตุบยุบ
มันแข็งเพราะมันเป็นไอ้ลูกนี้อยู่ข้างในด้วยครับ
ถ้าของของจริงมันจะถ้าเกิดเป็นเบสบอลจริง ๆ มันจะยุบใช่ไหมอ๋อ นี่ไม่คืน โอเค